สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้เฮียนัทก็มาในวันที่5นะครับกันยายน 2567 ช่วงเย็นๆนะครับวันนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับก็ไปเร็วหน่อยนะครับมาอัปเดตเรื่องราคาของตัวรถนะครับวันนี้เรามีรถราคาเริ่มต้นเพียง 95,000 บาทนะครับเป็นรถเก่านอกที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091 นะครับ861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่ 063 313 0447 วันนี้อยู่ที่สาขาใหม่นะครับอาณาจักรรถไถมือสองนะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ติดตามทาง Facebook นะครับก็ระวังกลุ่มมิจฉาชีพนะครับโดยการแอบอ้างนะครับตอนนี้มีอยู่2เพจแล้วนะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับเอาไปลงเพจไปแอบอ้างเป็นชื่อร้านแต่ว่าก็เอารูปรถก๊อปรูปรถจากคนอื่นนะครับมาลงขายในราคาถูกๆนะครับวันนี้นะครับก็เอาคลิปจากที่ณัฐรีวิวเป็นหลักนะครับก็จะพูดราคานะครับชัดเจนทุกคันนะครับมาคันแรกก็ เอา KRT นะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ KRT 140 พัทนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้สภาพสวยรถเดิมนะครับรถจดทะเบียนปี 2552 ได้ด้านหน้าได้หางนะครับตัวนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่เช็คแบตใหม่ลูกปืนล้อใหม่ยางหน้าใหม่1คู่นะครับ120,000 บาทนะครับ120,000 บาทนะครับ ฟังเสียงนะ นี่14แรงครับ เพลาเดียวสูบเดียวนะครับรถถือว่ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สูบเดียวนะครับ14แรงม้าแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยเยอะครับไปตัดหญ้าก็ได้นะครับด้านท้ายมีเพลาปั่นท้าย PTO นะครับมี PTO ด้านท้ายนะครับแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีช่องว่างของโมเล่นะครับเราก็สามารถใส่เครื่องสูบน้ำนะครับใส่ที่นั่งด้านหน้าด้านหลังได้นะครับรถพวกนี้เขาเรียกว่าพวกเสือภูเขานะครับรถเสือภูเขานาทีลูกมาสตาร์ทมาขับ วนมานะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับ รถเพิ่งเข้านะครับวันนี้พามาชมกันเลยนะครับ กับคูโบต้านะครับ XB1 ครับตัวนี้เครื่อง13แรงนะครับเอาหางขึ้นหน่อยลูกเอาหางตัดหญ้าขึ้นหน่อย ตัวนี้มาตัวรถนะครับแล้วก็หางตัดหญ้านะครับเป็นรถ ที่ลูกค้าเอามา turn นะตัวนี้นะครับเพิ่งมาจากใต้เลยนะครับลูกค้าใช้งานในไทยแค่2ปี ไปลูก เล็กๆครับใครที่หารถไว้ตัดหญ้าในสวนครับสบายๆนาทีวนกลับมาลูกนาที ไม่ฟังแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ 95,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนไม่มีนะครับตัวนี้มีใบซื้อขายให้จากทางร้านนะครับ อีกหนึ่งคันครับ L4708 SP นะครับเดี๋ยวแสงหมดก่อน สวยๆครับตัวนี้นะครับอย่างที่เคยบอกนะครับเป็น Limited Edition นะครับเดี๋ยวใส่ชุดใบดันดินใหม่ให้นะครับหางใหม่ให้ติดตั้งเทอร์โบให้นะครับยางหน้าใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับแถมยางหลังอีกหนึ่งคู่ไปเลยนะครับราคาคุ้มๆ 430,000 บาทนะครับตัวนี้เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบปี 58 นะครับ อีกหนึ่งคันครับรุ่นขายดีนะครับ รุ่นนี้ ต้องบอกเป็นรุ่นขายดีนะครับ แล้วก็ทำเป็นโฉม DI นะครับ รุ่นนี้ถามหากันเยอะนะครับ34แรงนะครับ หลาย ๆ บ้านนะครับ หลาย ๆ ครัวเรือนงบไม่เยอะนะครับ หารุ่นนี้ไว้ใช้งานกัน ตัวนี้จัดโปรนะครับ จาก 209,000 บาทนะครับ วันนี้เอาไปแค่ 199,000 นะครับ รถจดทะเบียนปี 2561 ครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ด้านหน้าผาน เป็นรุ่น 34 แรงม้านะครับ ตัว DT ทำเป็นโฉม DI นะครับ รถใช้งาน 2,312 ชั่วโมงการทำงานครับ 2,312 ชั่วโมงการทำงาน นะครับ ตัวนี้สวยๆแล้วก็ผมมีชุดยกมันนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ตั้งแต่รุ่น 30 แรงนะครับ ไปจนถึง 50 แรงเลยนะครับ ของตั้งแต่ 45 แรงไปจนถึง 50 แรงเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 37,000 นะครับ ต่อชุดนะครับ พร้อมติดตั้งให้ นะครับถ้าเป็นรุ่นตั้งแต่ 30 แรงม้าไปจนถึง 40 แรงม้านะครับ จะอยู่ที่ราคา 36,000 บาท นะครับ เป็นของซูโม่นะครับกระบอกคู่ครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ใครที่จะเอาไปใช้ในงานมันนะครับ ยกมันนะครับ หรือยกอะไรต่างๆ เนี่ย ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ แล้วก็มีโรตารี่ครับ มือสอง ตัวนี้ RX 163 ใบใหม่อยู่ที่ 29,000 นะครับ ตัวนี้ RX 165 เมตร6นะครับ อยู่ที่ 34,000 แล้วก็สวยๆอีกหนึ่งตัวครับ2เมตร20 PPK ใส่สำหรับรถรุ่น M ครับ ราคา 58,000 บาท มาชมรถกันต่อครับ ตัวนี้ L3218 SP นะครับ 32 แรงม้าครับ ตัวนี้เป็นตัว SP ปี 57 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ Direct ครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ รถถือว่าเดิมนะครับ สภาพแบบสวยมากนะครับ ใครหาเลยรถสภาพนี้ไม่ต้องย้อมเลยครับ ใช้งาน 1,367 ชั่วโมง ตัวนี้นะครับยังยืนอยู่ที่ราคาเดิมนะพอลดแล้วลดอีกอยู่ที่ 270,000 บาท เผื่อมีคู่ครองนะครับรถพ่อตาครับ ตัวนี้ปี 2552 เป็นคูโบต้า L3408 DT นะครับ ชุดแต่งเต็มครับ กระจกนาซาต่างๆมาครบ เป็นรถคล้ายๆรถฝากขายเนาะ ราคามันก็จะตึงหน่อย ตัวนี้อยู่ที่ 230,000 บาท นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ Direct 3 สูบ DT ครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยครับ ถัดมาเป็น L3608 ครับ เดี๋ยวผมต้องไปเร็วหน่อยเดี๋ยวแบตจะหมด ตัวนี้เครื่องยนต์เป็น Direct ครับ 36 แรงม้าพวงมาลัย power นะครับ ใช้งาน 1,829 ชั่วโมง ตัวนี้เช็คร้อยนะครับ ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นครับ เล่มทะเบียนนะครับ ชุดโอนพร้อม นะครับ สวยๆครับ ใครมาหา 36 ที่ร้านเรามีหลายคันครับ ประมาณ 4-5 คันนะครับ นี่คันหนึ่งครับ ตัวนี้จะใส่ท่อลั่นทุ่งครับ ตัวนี้จะเป็นยางเดิมนะครับ ราคาก็จะถูก 36 เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดราคา ตัวนั้นเช็คร้อยนะครับ อยู่ที่ 285ตัวนี้บ้างนะครับ เช็คร้อยนะครับ แต่ยางเดิมนะครับ ตัวนี้จัดโปรไปอยู่ที่ 275,000 บาท 2,190 ชั่วโมงการทำงานครับ ได้ด้านหน้าได้หาง สภาพยางถือว่า ยังเต็มๆอยู่นะตัวนี้นะครับสภาพยางเต็มๆเลยสภาพยาง 90-95% เลยสภาพสีต่างๆเก็บแล้วเรียบร้อยนะครับเติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับพวกนี้นะครับส่งฟรี300 กม.ถ้าไม่อยากได้ท่อดังนะครับเปลี่ยนเป็นท่อเดิมได้นะครับเป็นท่อเงียบได้ใส่ท่อซิ่งได้นะครับมาอีกหนึ่งรุ่นครับขยับขึ้นมาเป็นรุ่น L3608 SP 3 สูบเหมือนกันครับเป็นเครื่องยนต์3สูบ Direct ปี57นะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,706 ชั่วโมงการทำงาน เช็คร้อยนะครับเช็คร้อยเหมือนเดิมนะครับยางใหม่4เส้นครับมูลค่าการเก็บงานเนี่ยพวกเช็คร้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเหลวอะไรต่างๆนะครับลูกค้าบางท่านก็จะแอนตี้เนาะโอ้ยไปดูร้านอื่น ราคานี้ 270,000 260,000 ก็มีนะครับแต่ว่าในการเก็บงานรายละเอียดนะครับยางเอ่ยนะครับกระจังหน้าไฟหน้าเอ่ยน้ำมันเครื่องของเหลวเอ่ยสติ๊กเกอร์แผ่นหลังคาเอ่ยตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนไปใหม่ลูกค้าต้องคำนวณด้วยว่าถ้าเราไปเช็คเองไปเก็บเองมันมีต้นทุนแล้วก็งบมันบานปลายครับตัวนี้ไม่บานปลายครับจบในราคานี้ครับ 319,000 บาทนะครับเล่มชุดโอนครบ มาขยับขึ้นมาครับ4018ตัวนี้ 2,000 เท่าไหร่ 2,921 ชั่วโมงนะครับสภาพยาง 75% ครับเป็น40ปี62ครับ เอาไปในราคา 320,000 บาทนะครับเป็นรุ่นขยายฐานล้อหลังได้ด้วยนะครับ เล่มชุดโอนครบครับ2เพลา4วิวขับเคลื่อน4ล้อเอาไปในราคา 320,000 มาอีกหนึ่งคันครับสวยๆมีลูกค้านัดจะมาดูแต่ว่ามาไม่ถึงนะครับ โดนร้านข้างหน้าก่อนนะครับ มาแต่ไกลก็เลยมาไม่ถึง 1,949 ชั่วโมงนะครับตัวนี้เป็น L4018 DT นะแต่ว่าเช็คร้อยนะครับแค่ใบมีดหน้าใหม่ก็คุ้มแล้วครับราคาก็จะอยู่ที่ 349,000 ได้ด้านหน้าได้หางนะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับถัดมานะครับมาดู L4508 DI ครับ เหลือคันเดียวแล้วนะคันนี้นะครับจัดโปรลดลงเหลือ 249,000 บาทนะครับสภาพยาง 90% ครับ เช็คนะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับคันนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับรถจดทะเบียนปี54นะครับมาอีกหนึ่งคันครับ L4708 ครับ47แรงม้าตัวนี้เป็นเสากลม ตัว DT นะครับรถปี54นะตัวนี้ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับแล้วก็ เช็คร้อยครับยางใหม่4เส้นแล้วก็ได้ใบมีดใหม่ราคาก็อยู่ที่ 380,000 บาทครับ ราคานี้ถือว่าน่าขาย ซื้อราคา 400,000 ยังซื้อกันได้นะครับช่วงนี้ก็ราคาลดลงก็ลดลงกำลังซื้อพี่น้องเกษตรกรก็ลดลงมันช่วงนอกฤดูด้วยนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ L5018 SP ที่ร้านเรามี2คันนะครับสาขาในมีคันหนึ่งนะครับตัวนี้รถเดิมสีเดิมนะครับ 1,700 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็จะมีการเช็คสลักบูชคันหน้านะครับเปลี่ยนใบผานให้2ใบนะครับแล้วก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวแถมท่อซิ่งราคาจะอยู่ที่ 490,000 นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ยันมา51แรงม้านี่รถสวยๆครับรถไล่เดิมๆครับ 359,000 บาทนะครับคันนี้นะครับรถจดทะเบียนปี 2562 ได้ด้านหน้าแล้วก็ได้หางนะครับ 2,100 ชั่วโมงการทำงานนะครับตัวนี้สเปคคือยางใหม่ทั้ง4เส้นเป็นรถไล่สภาพเดิมๆนะครับทำไมถึงผมถึงเปลี่ยนยางนะครับเพราะยางมัน มันใช้กับทางลูกรังเนาะหน้ายางมันก็เลยไม่สวย ผมก็เลยจัดการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ 359,000 ลดไปอีกนะครับ คันนี้เอาไปในราคา 340,000 พอนะครับ จัดลดให้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ MU 4902B นะครับสำหรับใครที่หารถไว้ทำงานไร่นะครับ ตัวนี้จะมี draft control นะครับ ได้หาง 3 นะครับ ได้หน้าใบมีดที่กว้างนะครับ ได้หางใบ 26 นิ้วนะครับ 1,600 ชั่วโมง ปี 64 นะครับ รถใช้งาน 3 ปีเนาะ คันนี้เอาไป 490,000นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ L4708 SP นะครับ 47 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ Direct ครับ ตัวนี้ก็เช็คร้อยพร้อมใช้ครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ แพงกว่า DT 20,000 นะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 400,000 บาทถ้วน นะครับ ได้ด้านหน้าได้หางพวนนะครับ คันนี้ก็อัพด้านท้ายนะครับ เป็นแขนหลังแบบก้ามปูนะครับ แล้วก็ใส่ท่อลั่นทุ่งให้ สภาพถือว่าสวยๆ พร้อมลุยงานได้เลยนะครับ <coughs> มาถัดมานะครับ คูโบตายันมานะครับ YM 357A นะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็หางบุกเบิกครับ คันนี้ยางใหม่ 4 เส้น เอาไปในราคา 440,000 บาท นะครับ ดูครับ XB ครับ น้องนาทีขับไม่ปล่อยเลยนะครับ XB 95,000 ครับ ขับไม่ปล่อยเลย นะครับ ด้านหน้าพร้อมหาง ตัวรถพร้อมหางตัดหญ้า 1 เมตรนะครับ เป็นรถเก่านอกนะ เก่านอกนะครับ เครื่อง 13 แรงนะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อ ใครที่หารถไปไว้ใช้ในสวนนะครับ ตัวนี้ถือว่าเหมาะเลย มาคุณกล้อง เดี๋ยวแบตหมดก่อน กี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้แบต มาอีกหนึ่งคัน M6040 ยางใหม่ 4 เส้นเช็คร้อยสวยๆเลยนะครับ เอาไปพร้อม ลุยงานได้เลยครับ ราคาก็ ลดราคาลงมาเหลือ 469,000 นะครับ มาพร้อมกับผานใบ 26 นิ้วใบใหม่หมดเลย นะครับผานใบใหม่หมดเลย ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น คุ้มคุ้มใครได้ไปคันนี้คุ้ม นะครับ ถึงไมล์ชั่วโมงจะไม่ขึ้น แต่ว่าสภาพ เช็คร้อยนะครับ เช็คร้อยใบมีดอะไรใหม่ใหม่หมดเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ 36 แรงนะครับ มีหลายคันนะอย่างที่ผมบอกนะครับ ใครมาก่อนได้เลือกก่อนตัวนี้ยางใหม่ 4 เส้น 2,320 ชั่วโมงนะครับ ได้ด้านหน้าได้หางปี 54 นะครับ คันนี้ก็ เอาไปที่ 285,000 บาท เอาราคานี้แหละนะครับลดกันไปนะครับ ช่วงนี้ ขายของยากนะครับขายของยากนะครับ แล้วก็จะมี 47 ตัวเปล่าขายตามสภาพนะ คันนี้ก็ เฮียให้ไปที่ 280,000 บาท รถเกี่ยวตอนนี้นะครับ เหลืออยู่ 2 คัน ยันมา 82 GV นะครับ ก็ประวัติก็เคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะลูกค้ามาจองมัดจำกับเฮียนัทไว้นะครับ แล้วก็ให้เราเก็บงานให้นะครับ มัดจำมา10,000นะครับ แต่ให้เฮียนัทเอาไปบิ้วใหม่ ไปบิ้วเกลียวดันปากเลดคอเลดจากค่ายบัญชาแล้วก็เช็คช่วงล่างเปลี่ยนแท็กมาใหม่ หมดไป 69,000นะครับ หมดไป 69,000นะ แต่ว่าได้มัดจำมา10,000ลูกค้า เงินไม่พอนะครับ ก็เลยหลุดมัดจำนะครับ ผมขายใหม่ที่ราคา 350,000นะครับ วันนี้ลดไปอีก10,000ได้มัดจำมานะครับ ก็เหลือ 340,000เดี๋ยวรวมบิ้วสีรวมเก็บงานรวมเก็บสภาพให้นะครับ มา105อีกหนึ่งคันครับ ฟุกลูกค้าเขา 105X ครับ รถปี 61 ใช้งาน 2,800 ชั่วโมง เดิมๆนะครับ จาก 520,000เอาไป 510,000 บาท ส่วนถ้าเก็บงานนะครับ เช็คร้อยนะครับ เหมือนเช็คพวกเกลียวดันฟู ปากเลสนะครับ กวักสแตนเลสนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ หุ้มแผ่นหลังคา ใส่ body อะไรให้ครบเนี่ยจะอยู่ที่ 550,000นะครับ อันนี้คือราคารวมเช็ค แต่ถ้าราคาตามสภาพก็อยู่ที่ 510,000 บาทนะครับ อ่ะรถคีบครับ รถคีบ L50 ได้ ใบดันนะครับ ได้ชุดคีบนะครับ เป็นรถปี 62 นะครับ ใช้งานก็ชั่วโมงเยอะหน่อยครับ 3,400 ชั่วโมงนะครับ แต่ได้คีบนะราคาก็ถูกนะ ราคาเป็นราคา 47 เลย นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 390,000นะครับ มารถตักครับ FM World จอดดูครับเนี่ย จะจมดินไปครึ่งล้อแล้วนะฮะ เอาราคายังลดอยู่เหมือนเดิมนะครับ คันนี้เอาไปราคาที่ 400,000 บาทนะครับ ขายขาดทุนนะครับ ขายขาดทุนนะครับ รถชื่อผมเองนะครับ ผมซื้อรถตัวเปล่ามานะครับ ตอนนั้นเปิดศูนย์ FM World นะครับ ก็ เลยเอารถไปติดตั้งชุดตักของช่างเหน่งนะครับ ชุดตักก็120,000แล้วนะครับ ใครอยากได้นะครับ คันนี้ 400,000 บาทเป็นเงินสดนะครับ ใกล้แล้วใช่ไหมแบตใกล้หมดแล้วอ่ะมานะครับ ชมกันต่อ แบตใกล้หมดแล้วครับลูกค้า เดี๋ยวมันจะตัดไปนะครับ B21 นะครับ ตัวนี้ตัวรถโครงกันอ้อยนะครับ แล้วก็หางตัดหญ้า 175,000 รถใช้งาน 414 ชั่วโมงครับ ถ้าเอาแค่ตัวรถโครงกันอ้อยจะอยู่ที่ 150,000แต่ว่าถ้าพ่วงหางตัดหญ้าด้วยก็จะอยู่ที่ 175,000 L32 ครับ สวยๆเลย ตัวนี้ชุด ใบมีดใหม่นะครับ สีเดิมทั้งคันครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ แล้วก็หางตัดหญ้า1เมตร20 สยาม ตัวนี้เอาไปในราคา 319,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ เล่มทะเบียนชุดบนครบรถปี 2564 มาอีกหนึ่งคันครับ อิเซกินะครับ ตัวนี้ NT 542 ครับ 42 แรงม้า 552 ชั่วโมงการทำงาน รถเดิมสภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ ตัวนี้ใครได้ไปผมบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่มากนะครับ เอาไปในราคา 325,000 บาท ลดอีก 5,000 นะครับ เอาราคานี้ไปเลยนะครับเฮียนัทลดให้นะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี 50 จาก 450,000ลดไปอีก เอาไป 445,000 บาทนะครับ ลดให้อีก 5,000 สภาพนี้ถือคุ้มนะ ยางใหม่ 4 เส้นครับ ปั๊มเปลี่ยนใหม่ ระบบไฮดรอลิกต่างๆ น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนใหม่ เป็นตัว DT ปี 60 นะครับ อ่ะ 36 เช็คร้อยนะครับ คันนี้ 285,000 บาทนะครับด้านหน้าหางเหมือนกันนะครับใครมาก่อนได้เลือกก่อนครับ36ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในร้านครับเป็นเครื่องยนต์3สูบไดเรก8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับแล้วก็40 SP ครับ คันนี้เอาไปในราคา 389,000 บาทนะครับลดลงมาจาก 399,000 นะครับเหลือ 389,000 ได้ด้านหน้าได้หางนะครับยางหน้าใหม่1คู่นะครับไปข้างบนอันมา stop ไว้ก่อนก็ได้นะ เหลือ 10% แล้วนะครับแบตนะครับอ่ะเจ้าอีซูซุนะครับมีรถกระบะ2คันนะตัวนี้ จัดไม่ได้ นะครับขายสด เอาขายในราคาทุนนะครับ 170,000 บาทนะครับวีโก้เครื่อง3,000เกียร์ออโต้นะครับส่วนตัวนี้จัดได้ครับฟรีดาวจัดได้ 350,000 แต่ผมขายเพียง 330,000 นะครับอยากจัดเกินก็ได้นะครับมาคุยกันนะครับสินเชื่อของทิสโก้ต้องไม่มีประวัติเครดิตทางการเงินนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะครับ Z Edition นะครับตัว Highlander นะครับตัวนี้ราคาอยู่ 330,000 นะครับแต่ว่าจัดได้นะตัวนี้ถ้าใครจัดก็ฟรีดาวไปเลยนะครับ อิเซกิครับ40แรง ขายตามสภาพมีเก็บสีมีรั่วซึมบ้างนะครับรถสตาร์ทเครื่องติดปกติ คันนี้เอาไป 180,000ราคานี้ 180,000 บาท L40 SP นะครับ ยางหน้าใหม่1คู่ครับคันนี้ สภาพยังเดิมๆสีเดิมๆลดไปอีก 365,000 นะครับ L40 ครับตัวนี้ยังสีเดิมยังไม่ได้เก็บสภาพเนาะก็ว่ากันไปตามราคา เนื้องานก่อน 290,000 ไปด้านหลัง มาดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวแบตหมดก่อน MU 5702นะครับคันนี้ยังอยู่ ก็ เช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับวันนั้นมารีวิวแล้วล่ะนะครับก็เอามาเช็คให้มันเต็มร้อยไปเลยนะครับราคานี้แหละครับ 559,000 บาทนะครับได้ด้านหน้าได้หาง6ตาช้างอย่างดีนะครับตัวนี้เช็คร้อยบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับส่วนไฟหน้าก็เดี๋ยวรอเบิกไฟหน้ามาใส่นะครับตัวนี้ 559,000 L3408 ตัวนี้ก็ เหลือใส่ ท่อซิ่งนะครับ ตัวนี้ผมจะขายด้านหน้าพร้อมหางตัดหญ้านะครับไม่มีเล่มนะครับไม่มีเล่มทะเบียน นะครับก็เช็คพร้อมใช้นะครับเหลือเช็คระบบไฟนะครับ คันนี้เอาไป 185,000 นะครับ ได้หางตัดหญ้าใหม่นะตัวนี้หางตัดหญ้า1.20 เมตรของสยามหางตัดหญ้าอยู่ตรงนั้นนะครับมือกล้องแพนไปดู มา ต่อด้วยยันม่านะครับ YM 351A ครับ ตัวนี้ผมเบิกแผ่นหลังคาใหม่อยู่ แล้วก็ยางหน้าสภาพยาง 90% มาพร้อมกับหาง CMT ครับ สวยเลยเพิ่งเก็บสีเสร็จนะครับเพิ่งเก็บสีคันล่างสีล้อเสร็จก็ ราคาจะอยู่ที่ 399,000 เนาะ คันนี้ ลดไปเลย 370,000 พอ ราคานี้แหละนะครับขายไวออกไวนะครับลูกค้าก็จะได้เข้ามาซื้อเราเยอะเราก็จะได้หารถคันอื่นเข้ามานะครับติดร้าน M8540 นะครับ M8540 ปี 58 สวยเลยนะครับคันนี้ มาพร้อมกับหาง4นะครับตรงรุ่นเลย PDP 264L นะครับใบ26นิ้วนะครับไม่ใช่ใบ24นะครับสวยครับสีเดิมนะครับยางสวย4เส้น เอาไปที่ 700,000เช็คนะนี่ใบดันครับทำใหม่ แล้วก็มีดคมมีดจะเปลี่ยนให้ใหม่ เช็คร้อยนะเช็คร้อยนะครับเช็คร้อยเช็คให้ใหม่ เอาไปที่ราคา 740,000 740,000นะครับ 701,000ก็ได้ถ้าสมมุติมีคนลาวเอาก็ รวมข้ามนะครับจะอยู่ที่ 800,000นะครับคันนี้ M8540 ปีใหม่ มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้คูโบต้า M5000 SU ไปรีวิวมาเมื่อวานก็เลยเพิ่งได้เอามาล้างนะครับเห็นไหมครับสวยมาก เมื่อก่อนจอดอยู่ไม่ได้ขับนะครับไม่ได้ใส่ไดเอาไดมาล้างอะไรต่างๆแล้วนะครับสีสันถือว่าสวย 330,000 บาทรถปี 50 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้มาในคลิปของวันที่ 5 กันยาเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่มองหารถไถมือสองนี่แหละเห็นหน้านัดแบบนี้ชัดเจนนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ราคานะครับผมพูดราคาชัดเจนทุกคันนะครับบางคนมาถามอีกบางลูกค้าบางคนก็ยังถามตอดเข้ามาอีกดาวได้ไหมผ่อนได้ไหมนะครับก็อยากดาวได้นะครับแต่ว่าการดาวมันก็ดาวสูงผ่อนเป็นรายเดือนนะครับผมก็เลยไม่พูดถึงเรื่องดาวนะครับเงื่อนไขเราคือมี2เงื่อนไขคือขายเงินสดนะครับแล้วก็ผ่านธกส.คำว่าผ่านธกส.คือลูกค้าผ่อนผ่านธกส.นะครับแล้วก็ลูกค้าต้องเป็นลูกค้าของธกส.ไม่ใช่มีแค่สมุดบัญชีของธกส.แล้วผ่อนได้นะครับตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะครับแล้วก็ฝากด้วยครับใครที่จะมาร้านนะครับร้านเราจะอยู่เส้นหลักเลยเส้น กุมภาวาปีนะครับเส้นกุมภาวาปีสามหมอนะครับเส้นกุมภาวาปีวังสามหมอก่อนถึงตัวอำเภอ7 กิโลเมตรอันนี้จะเป็นร้านใหม่ของเรานะครับสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับกดติดตามนะครับด้านล่างกดให้หน่อยนะครับใครที่สนใจก็ทุกช่องทางเลยนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ